ข้อ 20 นะครับ ให้ n แทนเซตของจำนวนนับ สำหรับ a และ b เป็นสมาชิกของ n ด้วยนะครับ ถ้า a สัญลักษณ์อันนี้เรียกว่าเป็น ดอกจันละกัน ถ้า a ดอกจัน b เนี่ย มันก็จะแบ่งเป็น 3 กรณีนะครับ คือถ้า a มากกว่า b เนี่ย a ดอกจัน b ก็จะเท่ากับ a และถ้า a เท่ากับ b เนี่ย a ดอกจัน b ก็เท่ากับ a ถ้า a ดอกจัน และถ้า a เนี่ย น้อยกว่า b นะครับ ก็จะได้ว่า a ดอกจัน b เท่ากับ b ส่วนอันที่ 2 a สามเหลี่ยม b จะเท่ากับ b ก็ต่อเมื่อ a มากกว่า b เท่ากับ a ก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ b แล้วก็เท่ากับ a เมื่อ a น้อยกว่า b นะครับ เขาก็บอกว่าให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ สำหรับ a b เป็นสมาชิกของจำนวนนับ กอไก่ a ดอกจัน b จะเท่ากับ b ดอกจัน a ขอไข่ a ดอกจันของกับวงเล็บ b ดอกจัน c เนี่ย จะเท่ากับวงเล็บของ a ดอกจัน b แล้วค่อยดอกจัน c คอควาย a สามเหลี่ยมกับ b ดอกจัน c เท่ากับ a สามเหลี่ยม b แล้วดอกจันกับ a สามเหลี่ยม c เขาก็ถามว่าข้อใดต่อไปนี้เนี่ยถูกต้องก็พูดถึงกอไก่ขอไข่คอควายใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าไอ้ดอกจันกับสามเหลี่ยมเนี่ยมันหมายถึงอะไร ก็ต้องอ่านดีๆนะครับก็คือ a ดอกจัน b เนี่ย จะเท่ากับ a เมื่อ a มากกว่า b แต่ถ้า a น้อยกว่า b เนี่ยกลับตอบ b นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า มันจะตอบตัวที่มากกว่าใช่ไหม แสดงว่า a ดอกจัน b เนี่ย ตอบ ตัวที่ มากกว่า นะครับ ถ้า a มากกว่าก็ตอบ a ถ้า b มากกว่าก็ตอบ b แต่ถ้าเท่ากันเนี่ย ตอบตัวหน้านะครับ ทีนี้ มาดูสามเหลี่ยมบ้าง a 3D สามเหลี่ยม b เนี่ยจะตอบ b เมื่อ b น้อยกว่า a ใช่ไหม แต่ถ้า a น้อยกว่าล่ะก็ตอบ a แสดงว่า อันนี้ตอบตัวน้อยกว่านั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ได้ใช้ความรู้อะไรนะครับแต่ว่าใช้การสังเกตดูว่าแบบ มันน่าจะเป็นยังไง และถ้าเรามองออกได้ยิ่งเร็วมากเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เวลาได้น้อยลงนะครับก็จะเอาเวลาไปทำข้ออื่นได้ ทีนี้เรามาดูกอไก่เขาบอกว่า a สามเหลี่ยม a ดอกจัน b เนี่ยเท่ากับ b ดอกจัน a จริงไหมครับ เวลาเจอแบบนี้เนี่ยเราก็หาข้อโต้แย้งข้อขัดแย้งมาเลยว่ามันผิดตรงไหนก็แทนค่าลงไปเลยครับถ้า10ดอกจัน8ดอกจันคือตอบตัวที่มากกว่าใช่ไหมครับ ก็10ดอกจัน8ก็ต้องได้10แต่ถ้า8ดอกจัน10ล่ะ ก็ต้องได้10ใช่ไหมครับ ดังนั้น ยังไงก็ต้องตอบตัวที่มากกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า ดังนั้นก็ตอบว่าถูกเลยนะครับ เพราะว่าไม่ว่ายังไงมันก็จะตอบตัวที่มากกว่า และถือว่าแต่ว่าถ้ามันเท่ากันนะ ถ้ามันเท่ากันมันก็จะตอบ ตัวหน้าหรือตัวหลังก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันหมดเลย ดังนั้นข้อกอไก่ก็ถูก ข้อขอไข่ A มาดอกจันกับ B ให้ B ดอกจันกับ C ก่อน ก็จะได้ตัวที่มากกว่าใช่ไหมครับ พอได้ตัวที่มากกว่าปุ๊บก็มาดอกจันกับ A อีกทีหนึ่งแล้วก็หาตัวที่มากที่สุด ส่วนด้านหลัง A ดอกจันกับ B ก่อนหาตัวที่มากกว่าระหว่าง A กับ B แล้วค่อยมาดอกจันกับ C เพื่อหาตัวที่มากที่สุดดังนั้นไม่ว่ายังไงเนี่ย ถ้าตัวไหนมากที่สุดจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะทำก่อนทำหลังเนี่ย สุดท้ายมันก็ต้องเป็นคำตอบใช่ไหมครับดังนั้น คำตอบที่ได้มาเนี่ยต้องเป็นคำตอบที่ เป็นตัวที่มากที่สุดดังนั้นก็ต้องเป็นตัวเดียวกันดังนั้นข้อนี้ก็ถูกครับ ข้อคอควาย B ดอกจันกับ C ก่อน หาตัวที่มากที่สุดแล้วค่อยมา สามเหลี่ยมกับ A ซึ่งก็คือหาตัวที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ข้อคอควายเนี่ยสามารถแยกทั้งหมด3กรณีนะครับ ก็คือ กรณีที่1 A มีค่าน้อยที่สุด ก็คือถ้า A สามเหลี่ยมกับ B ดอกจันกับ C เนี่ยก็จะเท่าเป็น A ใช่ไหมครับถ้า A เป็นค่าที่น้อยที่สุด ส่วนด้านขวา A สามเหลี่ยม B หาค่า แล้วก็มาดอกจันกับ A สามเหลี่ยม C ก็จะได้ A ใช่ไหมครับเพราะว่า A สามเหลี่ยม B ได้ค่าน้อยที่สุดก็คือ A A สามเหลี่ยม C ได้ค่าน้อยที่สุดก็คือ A และทีนี้ A มาดอกจันกับ A ก็ต้องได้เป็น A ใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้เนี่ยกรณีแรกก็ถูก ทีนี้กรณีที่2 A เนี่ยอยู่ระหว่าง B กับ C ดังนั้น A สามเหลี่ยมกับ B ดอกจัน C เนี่ยก็จะได้ค่าที่ ออกมาก็คือ A นะครับ เพราะว่า B ดอกจัน C เนี่ยมันจะได้ตัวที่มากที่สุดซึ่งก็มีตัวที่มากที่สุดอยู่ก็คือ C พอมาหาตัวที่น้อยที่สุดก็คือต้องเป็น A นะครับ ส่วนมัน ด้านหลังก็จะเป็น A สามเหลี่ยม B ดอกจันครับ A สามเหลี่ยม C ใช่ไหมครับ ก็ A สามเหลี่ยมคือการหาค่าน้อยที่สุดใช่ไหมครับ ไอตัวนี้เนี่ย A สามเหลี่ยม B เนี่ย ก็จะได้ B ค่าที่น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ก็จะเป็น B ดอกจันกับ A สามเหลี่ยม C A น้อยกว่านั้นก็ตอบ A ดังนั้น B ดอกจันกับ A หาตัวที่มากกว่านั้นก็ตอบ A ดังนั้นข้อนี้ก็ยังถูกนะครับกรณีที่2ก็มาดูกรณีที่3ก็คือ กรณีที่ A มากที่สุด กรณีที่ A มากที่สุดเนี่ย A สามเหลี่ยมกับ B ดอกจัน C เนี่ย ก็จะได้ไม่ B ก็ C ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามาดูด้านหลัง A สามเหลี่ยมกับ B มา ดอกจันกับ A สามเหลี่ยมกับ C A มากที่สุดแต่สามเหลี่ยมเนี่ยมันเอาตัวน้อยใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นเหลือ B ดอกจันอยู่กับตัวน้อยตัวน้อยกว่าก็คือ C ก็เป็น B ดอกจัน C ก็คำตอบก็คือไม่ B ก็ C เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่า B กับ C คืออะไรใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้ก็ถูกอีก ดังนั้นทั้ง3กรณีถูกหมดเลยก็เลยยืนยันได้เลยว่าข้อคอควายเนี่ยถูกดังนั้นถูกหมดทุกข้อเลย ข้อนี้ก็เลยตอบ ข้อ4นะครับถูกทั้ง3ข้อคือข้อกอไก่ขอไข่และข้อควาย